กระแสข่าวด่วนที่สะเทือนวงการฟุตบอลเอเชียและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลชาวไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน คือการที่ทีมชาติไทยมีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่โถ 2 ในการจับสลากรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2030 ซึ่งถือเป็นความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง หลังจากที่ประเทศไทยต้องต่อสู้มายาวนานในระดับทวีปและต้องเผชิญกับมหาอำนาจลูกหนังหลายชาติในเอเชียมาโดยตลอด การขยับสถานะจากทีมระดับกลางไปสู่การเป็นชาติชั้นนำของเอเชียในเชิงอันดับและโถจับสลาก คือเครื่องหมายของความก้าวหน้าที่เป็นรูปธรรม และสะท้อนถึงการพัฒนาฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การเลื่อนชั้นไปอยู่ในโถ 2 ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เป็นผลลัพธ์จากระบบการพัฒนาที่ค่อยๆสร้างรากฐานอย่างมั่นคงทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติตั้งแต่การพัฒนาไทยลีกให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น สนามแข่งขันที่ได้มาตรฐานการพัฒนาศูนย์ฝึกเยาวชนทั่วประเทศ ไปจนถึงการยกระดับมาตรฐานโค้ชและบุคลากรฟุตบอล การส่งนักเตะไปค้าแข้งในต่างแดนที่มีคุณภาพเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรปล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คะแนนสะสมและแรงกิ้งของทีมชาติไทยค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นและมีโอกาสก้าวเข้าสู่โถที่ดีกว่าในการคัดเลือกฟุตบอลโลก สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ร้อนแรงยิ่งขึ้น คือการวิเคราะห์ว่าประเทศไทยมีโอกาสสูงจริงไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆเพราะในรอบหลายปีที่ผ่านมาผลงานของทีมชาติไทยในระดับทวีปมีความสม่ำเสมอมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การผ่านเข้ารอบทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียอย่างต่อเนื่อง การเอาชนะทีมที่เคยเป็นรองอย่างชัดเจนในอดีต รวมถึงการเล่นได้สูสีหรือเอาชนะทีมระดับชั้นนำบางทีม ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในสายตาของชาติอื่นเปลี่ยนไป จากทีมรองบอลกลายเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ ซึ่งส่งผลต่อคะแนนสัมประสิทธิ์และลำดับในระบบการจัดโถของ AFC โดยตรง การขยับเลื่อนชั้นไปสู่โถ 2 มีความสำคัญอย่างยิ่งในเชิงแท็กติกและโอกาสผ่านเข้ารอบ เพราะโถที่สูงขึ้นย่อมหมายถึงการหลีกเลี่ยงการเจอกับยักษ์ใหญ่ของเอเชียตั้งแต่รอบต้นๆทำให้เส้นทางสู่รอบลึกมีความเป็นไปได้มากขึ้นอย่างมหาศาลในอดีตทีมชาติไทยมักต้องเผชิญหน้ากับทีมอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน ซาอุดีอาระเบีย หรือออสเตรเลียตั้งแต่รอบแรกๆซึ่งเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวข้าม แต่หากได้อยู่โถ 2 ไทยจะมีโอกาสเจอกลุ่มที่สมดุลกว่า และมีโอกาสเก็บแต้มสำคัญได้มากขึ้น อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ความฝันนี้มีความเป็นจริงมากขึ้น คือการที่ 20 ชาติ หลักในเอเชียได้การันตีโควต้าเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแล้ว ซึ่งสะท้อนถึงโครงสร้างฟุตบอลเอเชียที่เริ่มมีการกระจายความแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ได้ผูกขาดอยู่กับไม่กี่ประเทศเหมือนในอดีต ไทยเองก็อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีลุ้นสูงในการเป็นหนึ่งในชาติที่ยืนระยะได้อย่างมั่นคงในระดับเอเชีย การมีพื้นที่ในการแข่งขันระดับสูงอย่างต่อเนื่องทำให้นักเตะไทยมีประสบการณ์ที่แข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับแรงกดดันในเกมใหญ่ เมื่อพิจารณาเชิงแท็กติกทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันมีจุดเด่นที่ชัดเจนคือการครองบอล การต่อบอลสั้นการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว และความเข้าใจเกมที่ดีขึ้นมาก นักเตะไทยไม่ใช่แค่วิ่งสู้ฟัดเหมือนยุคก่อน แต่มีความคิดสร้างสรรค์ในเกมมีการอ่านเกมที่ดีและสามารถปรับรูปแบบการเล่นให้เข้ากับคู่แข่งได้อย่างยืดหยุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมระดับท็อปของเอเชียให้ความสำคัญ การพัฒนาด้านฟิตเนสของนักเตะก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ทีมชาติไทยสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ตลอดทั้ง 90 นาทีและลดปัญหาแผ่วปลายในช่วงท้ายเกม ในมุมของจิตวิทยาการแข่งขันทีมชาติไทยในปัจจุบันมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากเดิมที่มักเล่นไปด้วยความกดดันเมื่อเจอทีมใหญ่ ปัจจุบันนักเตะสามารถรักษาความนิ่ง มีวินัยในแท็กติกและกล้าเล่นตามแผนที่วางไว้ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้สะสมจนกลายเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถสร้างผลงานที่เหนือความคาดหมายได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายฝ่ายจึงเชื่อว่า โถ 2 ไม่ใช่เรื่องเกินเอื้อมอีกต่อไป อีกหนึ่งมิติที่ไม่อาจมองข้ามคือพลังของแฟนบอลไทยซึ่งเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนสำคัญของทีมชาติไทย การสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนบอลทั้งในและนอกสนามทำให้นักเตะมีแรงฮึดและความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล สนามราชมังคลากีฬาสถานที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์และธงชาติไทย เป็นเสมือนป้อมปราการที่ทำให้คู่แข่งหลายทีมต้องหวาดหวั่น การมีฐานแฟนบอลที่แข็งแกร่งไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องกำลังใจ แต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศในระดับนานาชาติ และเพิ่มความน่าเกรงขามให้กับทีมชาติไทยมากขึ้น แม้ว่าเส้นทางสู่ฟุตบอลโลก 2030 จะยังอีกยาวไกลแต่การได้อยู่ในโถ 2 จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันจะทำให้ไทยอยู่ในฐานะที่สามารถกำหนดชะตาของตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่รอวันดวลกับทีมใหญ่แล้วภาวนาให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่เป็นการเดินเข้าสู่สนามด้วยความเชื่อมั่นว่าเราสามารถสู้ได้กับทุกทีม ซึ่งเป็นความคิดที่ทีมระดับโลกต้องมี ในขณะเดียวกันการที่มีถึง 20 ชาติที่การันตีการผ่านเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ก็สะท้อนว่าการแข่งขันในทวีปนี้จะยิ่งดุเดือดและเข้มข้นมากขึ้น ทุกเกมมาจะเต็มไปด้วยคุณภาพและความกดดัน ซึ่งเป็นดาบสองคมสำหรับทีมชาติไทย เพราะหากสามารถปรับตัวและยกระดับตัวเองได้ทัน ไทยจะกลายเป็นหนึ่งในทีมหลักของทวีป แต่หากหยุดพัฒนาก็อาจถูกชาติอื่นแซงหน้าได้เช่นกัน ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดของฟุตบอลไทยในรอบหลายสิบปี มองไปในอนาคตการพัฒนานักเตะเยาวชนถือเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในฟุตบอลโลก 2030 ประเทศไทยเริ่มมีระบบอะคาเดมี่ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น มีการคัดกรองและพัฒนาเด็กที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งจะส่งผลตรงต่อคุณภาพของทีมชาติในอีกหลายปีข้างหน้า หากระบบนี้ยังคงเดินหน้าอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ไทยจะไม่ใช่ทีมที่พึ่งพาชุดทอง เพียงชุดเดียวแต่จะมีนักเตะคุณภาพผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ความฝันที่จะได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดในเวทีฟุตบอลโลก ไม่ได้เป็นเพียงความหวังของแฟนบอล แต่กำลังกลายเป็นเป้าหมายระดับชาติที่ทุกภาคส่วนร่วมกันผลักดัน ทั้งสมาคมฟุตบอลผู้ฝึกสอนนักเตะสโมสรผู้สนับสนุนและแฟนบอลทุกคนต่างมีบทบาทในเส้นทางสายนี้ การเลื่อนชั้นไปสู่โถ 2 ในการคัดเลือกฟุตบอลโลก 2030 จึงเป็นมากกว่าการเปลี่ยนตำแหน่งในถังจับสลาก แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การที่ฟุตบอลไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากเพียงใด สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้คือ ฟุตบอลไทยไม่ใช่เรื่องของความฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไป แต่เป็นความฝันที่มีแผนมีระบบและมีโอกาสเป็นจริงอย่างแท้จริง การได้อยู่ในโถ 2 การมีโอกาสสูงในการแข่งขันและการยืนหยัดท่ามกลาง 20 ชาติชั้นนำของเอเชีย คือหลักฐานว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง และทุกสายตาในเอเชียกำลังจับจ้องมาที่เราอย่างจริงจังมากกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย